ทะลึ่งเนี่ย ไหนมายืนดีๆ เร็วๆ
อืม อืม ลอง เดิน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 วิ่งวิ่งเออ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  เออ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 ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
มาน้ำอ่ะ นะ ป่าน้
ไหนช้างชี้
ช้าง
อ่าไหนกวาง
กวาง
กวางไหนสิงโต
โตนี่
นี่ ไหนลิง ลิงอยู่ไหนลิงอ่ะ อ่าโอเค ตบมือหน่อย ชื่ออะไรครับ โอ้โห คอกแบดครับมาแล้วครับสุดยอด very good ตัวที่สองครับ